สวัสดีครับ ผมนายเจษฎากระจ่างจันทร์เลข ศูนย์ศูนย์หก ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพร บุญเซ็ง เลข ศูนย์สองศูนย์ ครับ
วันนี้จะมาบอกวงจรไดอะแกรม ต่อกับ พี แอล ซี ครับ การเซตกับรีเซ็ตนะครับ ขั้นแรกนะครับ ปิดวงจร ปิดสวิตช์ปิดนะครับ เป็นเปิดนะครับ ถ้ากดสวิตช์ตัวแรกนะครับ ก็จะทำให้ วาย หนึ่ง ทำงานนะครับ เซต วาย หนึ่ง reset สอง reset วาย สอง เซต วาย สาม แล้วก็ reset วาย สี่ ทำงานครับ กดสวิตช์ตัวที่สอง จะทำให้ วาย สอง ทำงานนะครับ ทำให้ วาย หนึ่ง ปิดการทำงาน เปลี่ยนมาเป็น วาย สอง แทน ก็จะมีเป็นเซต วาย สอง ทำงาน reset วาย หนึ่ง ทำงาน เซต วาย สี่ ทำงาน reset วาย สาม ทำงานครับ ส่วนวิธีการปิดก็ ไม่ต้องกดปิด ไม่ต้องกดปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ใช้เป็นวิธีการปิดสวิตช์นี้ครับ แค่ตัวเดียวครับ ก็ทำให้กลับมาเป็นวงจรสภาพคงเดิม เหมือนตั้งต้นครับ ขอบคุณครับ